สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การปั้นดินน้ำมันค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้ปั้นทรงรีกับทรงกระบอกไปใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ครูหญิงจะมาสอนเด็กๆปั้นทรงลูกบาศก์ค่ะ เด็กๆรู้จักลูกบาศก์ไหมคะ ลูกบาศก์เป็นรูปทรงเรขาคณิตอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะอันนี้ก็คือลูกบาศก์ของเรา เด็กจะเห็นว่าลูกบาศก์นะคะ จะมีหน้าตัดทุกด้านนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือสี่เหลี่ยมที่มีทั้งด้านกว้างและด้านยาวเนี่ย เท่ากันนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความหนา ก็จะกลายเป็นลูกบาศก์ โดยความหนา ความกว้าง และความยาวของลูกบาศก์นะคะ จะต้องเท่ากันทุกด้านนะคะ แบบนี้ เมื่อเราหมุนไปทางไหนก็จะมี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวเรามาลองนับว่าลูกบาศก์เนี่ยมีกี่ด้านนะคะ นับด้านหน้าก่อนนะคะ 1 2 3 4 และมีด้านบนด้าน 5 และด้านล่างเป็นด้านที่ 6 นะคะอันนี้คือลูกบาศก์ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรานะคะจะลองใช้ดินน้ำมันของเราเนี่ยปั้นเป็นลูกบาศก์ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ การปั้นดินน้ำมันเป็นลูกบาศก์นะคะ คราวที่แล้วเด็กๆปั้นเป็นทรงกระบอกไว้ใช่ไหมคะ ก่อนปั้นทุกครั้งเราก็ต้องนวดดินน้ำมันนะคะ ให้นิ่มก่อน เพื่อให้พร้อมกับการปั้นดินน้ำมันในครั้งต่อไปนะคะ อันนี้ครูหญิงก็นวดให้นิ่มนะคะ เมื่อดินน้ำมันเริ่มนิ่มแล้วเนี่ย เราก็ เริ่มปั้นเป็นทรงลูกบาศก์ได้เลยนะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องปั้นดินน้ำมันให้เป็นทรงกลมเหมือนครั้งแรกที่เราทำกันก่อน เด็กๆจำได้ไหมคะ ปั้น ใช้ฝ่ามือนะคะ ปั้นลงไปกับแผ่นรองปั้นได้เลยนะคะ หรือปั้นโดยใช้ฝ่ามือสองข้าง ปั้นให้เป็นทรงกลมก็ได้นะคะ แบบนี้ เด็กๆน่าจะยังทำกันได้อยู่นะใช่ไหมคะ เมื่อเป็นทรงกลมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ทำด้าน ทุกด้านของลูกบาศก์นะคะ โดยกดดินน้ำมันเนี่ยไปกับแผ่นรองปั้นได้เลยค่ะ ใช้ฝ่ามือกดไป เราก็จะได้ด้านเรียบๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ด้านตรงข้ามเราก็กดให้เป็น เรียบๆเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะทำหน้าตัด ของลูกบาศก์ของเรานะคะ พอได้ด้านเรียบ1ด้าน2ด้านแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ด้านข้างนะคะด้านตรงนี้กดลงไป ข้างบนก็กดเหมือนกันแบบนี้นะคะ พอด้านนี้เป็นเหลี่ยมเรา ดูด้านตรงข้าม เมื่อกี้เรากดด้านนี้ใช่ไหมคะ ด้านตรงข้ามคือด้านนี้ พลิกด้านตรงข้าม แล้วก็กด เด็กๆอนุบาลนะคะอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าด้านตรงข้ามเป็นยังไงนะคะผู้ปกครองสามารถอธิบายคำศัพท์ใหม่ให้เด็กๆเข้าใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาเพิ่งอายุ3 ถึง 6 ขวบเองคำศัพท์บางคำเด็กๆก็อาจจะไม่เข้าใจได้โดยเฉพาะน้องอนุบาล1นะคะ เมื่อเราได้ด้านทั้ง4ด้านเนี่ย เป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วทีนี้ก็เหลือด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหมคะเราก็พลิกแล้วก็กดลงไปเลย ข้ามเหมือนกัน เมื่อได้ด้านนี้แล้วด้านที่ยังไม่เรียบเราก็กดไปให้เรียบแบบนี้ ใช้นิ้วมือหรือฝ่ามือช่วยแต่งให้เป็นลูกบาศก์ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือเนี่ย จับ เหลี่ยมของลูกบาศก์ให้เป็นเหลี่ยม ซึ่งการปั้นลูกบาศก์นี้นะคะจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะการจับเหลี่ยมให้เป็นลูกบาศก์เนี่ย ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะแต่ถ้าเด็กๆเนี่ยคนใดที่สามารถทำเองได้เนี่ยก็สามารถทำเองได้เลยซึ่งจะดีมากๆนะคะเด็กๆจะได้ ทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเองนะคะและเด็กๆเนี่ยก็จะได้พัฒนาการ ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์ สังคมและสติปัญญานะคะ ร่างกายก็คือการ ปั้น โดยใช้นิ้วมือใช่ไหมคะเด็กๆก็ได้ฝึกนิ้วมือด้านอารมณ์เด็กๆก็เกิดอารมณ์สุนทรีระหว่างการทำกิจกรรม ด้านสังคมก็อาจจะเป็นการขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือหรือการที่เด็กๆเนี่ยทำงานด้วยตัวเองใช่ไหมคะเด็กๆก็จะเกิดความ ภูมิใจในตนเองนะคะ เป็นการช่วยเหลือตนเองนั่นเองและด้านสติปัญญาก็คือเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ รูปทรงเลขาคณิตทรงลูกบาศก์นั่นเอง บางคนอาจจะเรียกรูปทรงนี้ว่าเป็นลูกเต๋านะคะ เราก็จะได้ลูกบาศก์แล้วใช่ไหมคะ นี่คือเป็นตัวอย่างลูกบาศก์เห็นไหมคะ จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน ตอนนี้เราก็ได้ลูกบาศก์ของเราแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กนะคะนำดินน้ำมันที่ครูหญิงแจกไปนะคะ ไปปั้นเป็นลูกบาศก์ได้ตามตัวอย่างคลิปที่ครูหญิงทำให้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหญิงก็ขอจบการพาทำกิจกรรมศิลปะ การปั้นดินน้ำมันทรงลูกบาศก์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย